เฟซนี้อ้ายสมัครตั้งแต่อยู่ม.4จนเวลาผ่านมาหลายปี มีหมู่อยู่5,000คน แฟนบ่มี แต่หมู่ในเฟซมีหลายจนล้นอ้ายจึงลบเพื่อนไปหนึ่งคน เพื่อสิ add คนที่แอบมัก เป็นเวลาประมาณตี 2น้องคนงามก็รับ add อ้าย หัวใจแล่นไปส้นตีนจังแม่นฟินคัก ก็เลยทักครับเฮ็ดหยังเนาะสแต็กข้าวแล้วบ่โอ้กินข้าวหรือยังครับ เขาก็อ่านทันทีปึมปำแต่ว่าเป็นหยังนอครับ คือบ่ตอบมา ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือ